สวัสดีครับพบกับรายการอันดามันทีวีดอทคอม รายการนี้สำหรับคนภูเก็ตอีกเช่นเคย สัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงปัญหาขยะล้นเมือง ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเมืองท่องเที่ยวแทบทุกจังหวัด และที่จังหวัดภูเก็ตก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้ที่ผ่านมาจะมีการลงทุนสร้างระบบจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก็ได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น ซึ่งยังไม่เพียงพอ เนื่องจากปริมาณขยะมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และจากการคาดการณ์ว่าอีก 5 ปีข้างหน้า ปริมาณขยะจะเพิ่มขึ้นอีกเกือบเท่าตัว เราจะมีวิธีการรับมือปัญหาเหล่านี้ได้ยังไง ไปติดตามได้จากรายงานครับ ขยะกองมหึมาที่เห็นอยู่ภายในบ่อฝังกลบที่ 4 ของโรงเผาขยะมูลฝอยจังหวัดภูเก็ต เป็นขยะที่ผ่านการคัดแยกเรียบร้อย เตรียมนำไปกำจัดด้วยวิธีการเผารวมกับขยะจากชุมชน ที่ส่งมาจากพื้นที่ต่างๆทั่วทั้งจังหวัด ซึ่งตลอดทั้งวันภายในโรงเผาขยะแห่งนี้ จะมีรถบรรทุกขยะของเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ทยอยนำขยะมาเข้าระบบเป็นจำนวนมาก เฉลี่ยปริมาณขยะณปัจจุบันอยู่ที่ 690 ตันต่อวัน บางส่วนเป็นขยะที่มีการคัดแยกมาแล้ว ก็จะสามารถนำเข้าสู่เตาเผาได้ทันที และหากเป็นขยะที่สามารถย่อยสลายได้ จะทำการฝังกลบเพื่อให้ย่อยสลายเองตามธรรมชาติ สำหรับโรงเผาขยะมูลฝอยจังหวัดภูเก็ต ตั้งอยู่ใกล้ชุมชนสะพานหินกลางเมืองภูเก็ต มีพื้นที่กว่า 291 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่บ่อฝังกลบขยะ 5 บ่อจำนวน 120 ไร่ ส่วนที่เหลือเป็นบ่อบำบัดน้ำเสีย และที่ตั้งเตาเผาขนาดใหญ่จำนวน 3 เตา แต่ปัจจุบันสามารถใช้งานได้เพียง 2 เตา ซึ่งเป็นเตาเผาระบบใหม่ที่เพิ่งเปิดใช้งานมาได้เพียง 2 ปี ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงจากต่างประเทศ โดยความร่วมมือของบริษัท PJT เทคโนโลยีจำกัด กับบริษัท Iris Corporation Berhad เข้ามาลงทุนและบริหารจัดการ ภายใต้การกำกับดูแลของกลุ่มงานสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครภูเก็ต สามารถรองรับการเผาขยะได้สูงสุด 700 ตันต่อวัน ซึ่งนอกจากจะมีกระบวนการเผาที่ควบคุมมลพิษแล้ว ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้วันละ 10 เมกะวัตต์อีกด้วย
วิธีการกำจัดขยะในโลกนี้มีหลายแบบนะครับ แต่ของภูเก็ตเนี่ยใช้ระบบเตาเผาขยะ ซึ่งสามารถผลิตไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ซึ่ง เขาเรียกว่า เป็นโน้ตฮาวที่ซึ่งทั่วโลกใช้มาอยู่แล้ว แต่ประเทศไทยอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ ก็มีไม่กี่แห่งในประเทศไทย
โดยกระบวนการในการกำจัดขยะมูลฝอยและผลิตกระแสไฟฟ้าของที่นี่ เริ่มขึ้นหลังรถนำขยะมาส่งและเทลงในบ่อพักขนาดใหญ่ จากนั้นเครน2ตัวจะทำหน้าที่คีบขยะป้อนเข้าสู่เตาเผา ซึ่งสร้างขึ้นด้วยลักษณะพิเศษ และเริ่มเผาด้วยอุณหภูมิสูงกว่า 400 องศา ระหว่างนั้นจะมีการกำจัดไนโตรเจนออกไซด์ให้ต่ำกว่าค่ามาตรฐาน ก่อนจะนำพลังงานความร้อนจากการเผาที่ได้ ส่งเข้าไปในหม้อผลิตไอน้ำ และส่งไอน้ำที่ได้ไปปั่นกังหันผลิตกระแสไฟฟ้าอีกทอดหนึ่ง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดจะสั่งการด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ผ่านเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการโดยเฉพาะ จากเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพและได้มาตรฐานดังกล่าวทำให้หลายภาคส่วนมีแนวคิดที่จะนำโมเดลโรงเผาขยะของที่นี่ไปเป็นต้นแบบการบริหารจัดการขยะ และนำไปใช้กับจังหวัดอื่นๆในประเทศ ซึ่งล่าสุดพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยผู้บัญชาการทหารเรือ ในฐานะหัวหน้าฝ่ายสังคมจิตวิทยา คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ซึ่งกำกับดูแลเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ ได้ให้ความสำคัญเข้ามาดูงาน และเตรียมผลักดันให้เอกชนที่สนใจเข้ามาลงทุนระบบกำจัดขยะเช่นเดียวกับที่ภูเก็ต
โรงกำจัดขยะของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้มีการดำเนินการมาหลายปีแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นจังหวัดแรกๆที่มีการดำเนินการในลักษณะนี้ ต้องถือว่าเป็นตัวอย่าง ซึ่งเราก็จะเอาแบบอย่างของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยไปดำเนินการในพื้นที่อื่นๆ ในจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของขยะจังหวัดภูเก็ตในขณะนี้มีอัตราเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 7.3% และในอนาคตอันใกล้ ในปี 2562 คาดว่าเตาเผาขยะแห่งนี้จะต้องรองรับขยะเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า 1,000 ตันต่อวัน ดังนั้นจึงต้องเร่งขออนุมัติงบประมาณจำนวนกว่า 530 ล้านบาท เพื่อซ่อมแซมเตาเผาแห่งเก่าที่ชำรุดให้สามารถรองรับขยะได้อีก 250 ตันต่อวัน
ผมคาดว่าถ้าสมมุติว่าเราซ่อม เตาเก่าซึ่งสามารถรับขยะได้ประมาณ 250 ตันนะครับ ตัวปัจจุบันที่เรามีอยู่ก็คือขนาด 700 ตัน บวกกันก็ประมาณ 950 มันก็จะสามารถรองรับขยะได้ในระดับประมาณและไม่เกิน 5 ปี หลังจากนั้นเนี่ยมันจะต้องหา ที่อยู่ใหม่ให้กับขยะอีกนะครับ ซึ่งอาจจะจำเป็นต้องขยายไปทางเหนือของเกาะตะวันตกของเกาะหรือทางทิศใต้ของเกาะก็ว่ากันไปนะฮะ
นอกจากนี้กลุ่มงานสิ่งแวดล้อมซึ่งรับผิดชอบในการบริหารจัดการยังได้ขอความร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่นให้มีการคัดแยกขยะอินทรีย์ที่มีกว่า 50% ในจำนวนขยะทั้งหมดออกเพื่อลดปริมาณขยะ และรณรงค์ให้ทำปุ๋ยหมักใช้ในครัวเรือนซึ่งหากแต่ละท้องถิ่นทำได้ก็จะสามารถลดปริมาณขยะได้เป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันก็มีแผนที่จะทำให้ชุมชนร่วมใส่ใจในขยะอันตรายมากขึ้น เพราะปัจจุบันสามารถคัดแยกจัดเก็บได้เพียง 2 ตันต่อปี เนื่องจากมีการทิ้งปะปนกับขยะอื่นๆ ทำให้ขยะอันตรายไม่ได้ถูกคัดแยกอย่างถูกต้อง สูงนับ 10 ตันต่อปี ถึงแม้พยายามรณรงค์ให้คัดแยกขยะแล้วก็ตาม และล่าสุดได้มีโครงการถ่านไฟฉายแลกทุนการศึกษาเกิดขึ้น โดยให้นักเรียนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลทุกแห่ง เก็บรวบรวมถ่านไฟฉายให้ได้ในปริมาณที่กำหนด และส่งให้กับโรงเรียนเพื่อนำไปแลกทุนการศึกษา
คุณเก็บกี่ถังก็ตามเก็บ 20-30 ถังเนี่ยผมก็กำหนดเงื่อนไขว่า เมื่อครบ 10 ถังเนี่ยจะแลกได้ทุนการศึกษา1ทุนทุนละ 2,000 บาทนะครับ เราก็จะให้ผู้บริจาคเงินเนี่ยมามอบเงินให้กับโรงเรียนนะครับโรงเรียนก็จะมอบถังขยะอันตรายเนี่ย ให้กับเราเราก็จะเก็บไว้พอเก็บไว้พอสิ้นปีเนี่ยเราก็ส่งขยะอันตรายเนี่ยไปกำจัดที่ส่วนกลาง
ในภาพรวมการจัดการขยะของจังหวัดภูเก็ตในขณะนี้นับว่ายังคงสมดุลกับปริมาณขยะ แต่ในอนาคตตามที่คาดการไว้ในปี 2562 การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ แหล่งท่องเที่ยว ชุมชน สังคม และกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น จะส่งผลให้อัตราขยะมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นอีกเกือบเท่าตัว เทศบาลนครภูเก็ตคงต้องเร่งของงบประมาณซ่อมแซมเตาเผาแห่งเก่าให้สามารถใช้งานได้รวมทั้งเร่งกระตุ้นจิตสำนึกให้ทุกหลังคาเรือน มีการคัดแยกขยะ ลดภาระโรงเผาขยะมูลฝอยให้ได้ ก่อนที่ภูเก็ตจะกลายเป็นเมืองขยะ เช่นเดียวกับที่เมืองท่องเที่ยวอื่นๆกำลังเผชิญ ก็จบไปแล้วครับสำหรับรายงานพิเศษประจำสัปดาห์ จะเห็นได้ว่าปัญหาขยะล้นเมืองกำลังจะกลับมาสร้างปัญหาให้กับภูเก็ตอีกครั้ง จากนี้ไปถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกันจัดการปัญหาขยะในครัวเรือนอีกครั้ง มาต่อกันที่ประเด็นอื่นๆที่เกิดขึ้นตลอดสัปดาห์ ญาตินิมนต์พระสงฆ์สวดส่งวิญญาณเหยื่อไฟไหม้4 ศพร้านโชคชัยเฟอร์นิเจอร์กลางเมืองภูเก็ตไปสู่สุคติ พบเรื่องอัศจรรย์พระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 5 ไฟไม่ไหม้ เชื่อเป็นเพราะพระบารมี สายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน FD 3187 นครศรีธรรมราชดอนเมือง ประสบเหตุนกพุ่งชนเครื่องยนต์จนเกิดอาการสั่นทั้งลำ กัปตันตัดสินใจขอลงจอดสนามบินภูเก็ต ตรวจสอบความปลอดภัย รองอธิบดีกรมที่ดินแถลงความคืบหน้าการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มาเอกสารสิทธิ์ในเขตอุทยานสิรินาถล่าสุดสั่งยกเลิกคำขอออกโฉนดแล้ว 5 แปลง เนื้อที่กว่า 400 ไร่ เทศบาลตำบลราไวย์จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์ลูกกุ้ง 1 ล้านตัว ปลูกป่า 100 ต้น และกวาดขยะบนชายหาด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหา พบซากเต่าตะหนุคลื่นซัดลอยเกยหาดบางทรายภูเก็ต นักวิชาการคาดป่วยตาย ขณะที่สัตวแพทย์เร่งผ่าพิสูจน์ซาก2โลมาที่ส่งมาจากจังหวัดสตูล เบื้องต้นพบคราบและกลิ่นคล้ายน้ำมันในลำไส้ เร่งนำชิ้นเนื้อส่งตรวจในห้องแลบอีกครั้ง ภูเก็ต FC เปิดบ้านพ่ายทีมเยือนอเมเรียทีมดังจากลาลิก้าสเปน1-3 ในฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์เชื่อมสัมพันธ์ ก็จบไปแล้วครับสำหรับรายการ Andaman TV.com รายการนี้สำหรับคนภูเก็ต ขอบคุณที่สละเวลาในการติดตามรับชม ผมและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ